เซตที่สองครับ สหรัฐเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับตั้งให้อนุมาออกสตาร์ทก่อนเลยครับ
เอาละครับได้แต้มเลยครับ
เราออกสตาร์ทด้วยการนำ หนึ่งศูนย์ เหมือนกับเซตที่แล้วนะครับ
เปาลินี่พยายามจะบล็อกแต่บล็อกไม่ได้ครับ
นุสราเสิร์ฟ
โอ้เสิร์ฟดีจริงๆครับ
หัวเสาเราเหนียวครับวันนี้ แต่ว่าออกครับรับล้นออกข้างไปไม่เป็นไรครับเขาบุก
ตบแรงจริงๆครับหมายเลขสิบนี่นะครับลาสั้นครับเมตรแปดสิบแปดนะครับ
เปิดบอลแรกให้นุสราบอลตามน้ำ
โอ้โหสวยมากครับทัดดาว
ทัดดาวนี่บอลเร็วกลางได้หลังได้ได้หมดครับบอลเร็วดูครับ
เนี่ยครับ ตีตามน้ำเลยนะครับ
ลักษณะเดียวกับปลื้มจิตนะครับคือมือเซตจะวิ่งย้อนห่างเน็ตแล้วก็เซตไปที่หน้าเน็ตนะครับ สองหนึ่งครับเรานำกลาไซบอลหลัง
โอ้โห
มานิดเดียว
ก็เปลี่ยนนะครับส่งแจ็คสันลงมานะครับเขาแก้เกมนะครับหมายเลขสี่
ดาวรุ่ง ยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนนะครับแจ็คสัน ก็เอาความ หลากหลายความแปลกลงมาสู้กับทีมไทยทีมไทยอาจจะจับทางไม่ได้ ปิยนุชครับอันเดอร์เอ้าโอ้โห
โอ้ ลูกนี้เสียดายครับเสียดายทัดดาวเกรงใจนะครับคงเห็นว่า
มา ออนุมาขยับเข้ามานะครับ
ใช่
มา
ดูภาพช้าครับนี่ครับทัดดาว
คือไปสบตากันนะครับไปสบตากันแวบหนึ่งต้องระวังเลยนะครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเดี๋ยวดูครับเซตแรกเราไม่ได้ขอเวลานอกเลยนะครับ ถ้า หยอดยังอยู่ครับเอาไม้ ให้ตีอ้าวยังดีครับ
เอาละครับเอาละครับ
มาเท่ากับว่าเมื่อสักครู่นั้นสื่อสารกันผิดนั้นไม่มีผลเลยนะครับเพราะได้แต้มนี้มา
แจ็คสันพยายามบล็อกบล็อกไม่อยู่ครับ
น้องเล็กในทีม ในทีมชุดตัวจริงนะครับทัดดาว สิบเก้า ปีและเป็นคนสูงที่สุดในทีมแต่ว่าไม่ได้สูงกว่ามือเซตของสหรัฐครับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนครับ
เสิร์ฟดีครับลูกนี้
อ๋อ
ออกครับออกออกออก โอ้โห กรรมการบอกไม่ออกนะครับมา
ขึ้น ตีเขาเปลี่ยนเอาฟอร์เซตลงมานะครับ อีกคนนึงคือฟอร์เซตยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับ
ก็แก้เกมแล้วครับเพราะว่าเราบล็อกเขาได้แล้วเปลี่ยนลงมาอ้าวแล้วครับเสิร์ฟติดเน็ตเองครับแล้ว สี่เท่ากันครับ โค้ชทิราลี่ครับ ปรึกษาหนักครับ
กลาสให้ ยังเกี่ยวไว้ได้โอ้โหสุดยอดเอาครับวิลวัน ยังรองอ้าวเซตแล้วครับวิลวัน
เอาละครับตบเต็มเต็มเลยครับ
เรานำห้าต่อสี่ แข่งครั้งนี้อันดับโลกเราเป็นรองทุกทีมนะครับ
ครับ
เราอันดับสิบสอง นำหนึ่งคะแนนได้เสิร์ฟนะครับทีมไทย วันนี้มาก็ตั้งใจเหมือนกับทุกๆนัดเลยครับกลาสให้หลอกแล้วตีโอ้โหเราเหนียวครับ ว่าวันนี้เราเหนียวเป็นพิเศษแดนหลัง
โอ้โหลูกนี้ ไม่ทันนะครับ
เราเลือกบุกจากแดนหลังโดยลาสันเบอร์บาช
ดูอีกทีครับนี่นะครับตบลูกนี้มันพุ่งลงไปเลยครับ เก็บไม่ทันนะครับ ได้เปรียบความสูงนะครับเมตรแปดสิบแปดนะครับ จะสองเมตรแล้วครับ
ห้าเท่ากันครับ ย่อลงไปตั้งให้ตีตีเล่นทางครับไม่แรงแต่ว่าจะโดนเขาสวนเขาก็โยกไปหลังรองไว้แล้วเอาแล้วครับเลือกตามน้ำ
เอาละครับลูกนี้ครับ
เริ่มจิตครับโอ้โห
เอาละครับ
มานี่โรคประจำตัวของปลื้มจิตโอ้นี่โอ้โหนี่ดักแด้
กองเชียร์ไทยมาถึงนู่นเลย
ดักแด้มาดแขนควงโอ้โหไปถึงโตเกียว
ไปถึงนู่นเลยครับ
โอ้โหนี่กองเชียร์ระดับชาติครับ เรานำคะแนนเดียวแหม
โอ้โหจะเก็บได้อยู่แล้วครับแม่งัดไม่ขึ้นครับ
นิดเดียวครับ
เสียดายครับ
นี่ครับ
ริชแมนนะครับเอาลงมา
เปลี่ยน ยี่สิบ สี่ปีนะครับริชแมนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนครับ
หกเท่ากันครับ โอ้โห
โอ้โห
เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีครับ
เอสเลยครับ เราได้ครับเราได้แต้ม
ออกนะครับ
นำเจ็ดต่อหกครับไทย
แก้เกมนะครับ เปลี่ยนตัวตบลงมาครับสหรัฐ
ปลื้มจิตเซิร์ฟกลาส ไหลหลังหยอดโอ้โหหยอดเร็วเอาออกครับออก
โอ้โหออกครับ
ออกครับแปดต่อหกครับเรานำสหรัฐสองคะแนนพักครู่เดียวครับ
โอ้โห
ชมกันต่อนะครับทีมไทยนำแปดต่อหกเป็นแปดต่อเจ็ดนะครับหลังจาก เวลานอกเทคนิคหรือว่า technical timeout ครั้งแรก
ดูภาพช้าครับเปาลินี่นะครับอ้อมมาตบ ทางฝั่งนี้นะครับ เมื่อวานนี้สหรัฐก็ชนะรัสเซียมา สามสอง ครับไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์สาม สหรัฐอาจจะยังมีเหนื่อยบ้างเหมือนกันเล่นห้าเซต แต่ว่าได้พักมากกว่าเราครับ
แม่ขยับมารองดีครับนุสราแต่ว่าคนเซตไม่ใช่นุสรานะครับ ออนมาตีกลาสวิ่งไปตั้งตรงกลางคอร์ตโอ้ตามทันเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ ต้องยอมครับเพราะว่าเขาเซตดีเหลือเกินครับตบพอดีคำเลยครับ แปดเท่ากันครับ โอ้เสิร์ฟดีมากครับ เอาละครับเอาเจอออนุมาตบลูกนี้ครับรับไม่อยู่ครับ
มีคำรามด้วยนะครับมีส่งเสียงก่อนนะครับดูครับ
<laughs>
โอดูมาหัวเสาด้านซ้าย
นี่แหละครับพุ่งลงไปเลยครับ ปักลงไปเลยนะครับ
บล็อกสอง บล็อกสองคนยังเอาไม่อยู่นะครับเปาลินี่ เรานำเก้าต่อแปดกลาสวิ่งไปเซตกลับหลังให้ตีอู้
โอ้โหลูกนี้
มา
มัน
จังหวะพอดิบพอดีครับเปาลินี่
ลูกมันอยู่บนเด็ดเลยนะครับนี่แหละครับตบสบายเนี่ยครับโอ้โหใช้ความสูงนะครับ
เหมือนขึ้นไปลอยค้างอยู่แวบหนึ่งด้วยนะครับ
เมตรเก้าสิบสามแล้วครับโดดขึ้นไปกับสองเมตรกว่าไปเลยครับ
บอลกลาง
เอาละครับเอาละครับ
เราต้องมีหลากหลายอย่างนี้ครับหลอกมีหัวเสามีแดนหลังวันนี้ครบเครื่องครับ
อืม คนนึงขึ้นตบแต่ไม่ตบอีกคนตบนะครับถึงจะได้ จะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาตัวใหญ่ไม่คล่องเหมือนเหมือนเรานะครับ ไทยนำครับสิบเก้า
บอลมาแจ็คสัน
โอ้โห
นี่มา touch block แล้วยังไปโดนตัวโค้ชออสด้วยนะครับบอล แจ็คสันนะครับ
ถ้าช่วยรับได้จะรับไปแล้วครับ สิบเท่ากัน
นุสราให้ตียังรองได้ครับปิยนุชตามน้ำโยกไปหลังมาตีไม่ถนัด จะโดนเขาสวนรับได้อีกเอาแล้วครับเซตให้มายอดโอ้โหนิดเดียวครับยังอยู่
โอ้โห ลูกนี้เราเป็นสี่แล้วนะครับเขาบอกโดนมือบล็อกแต่กรรมการนับไปว่าเราตีไม่ข้ามนะครับเดี๋ยวต้องมีประท้วงหรือเปล่าครับ
อ้าว คือถ้าโดนตะข่ายนี่สี่จังหวะแน่นอนแต่ว่าถ้าโดนบล็อกนี่นับใหม่นะครับ นี่ครับหัวหน้าทีมวิลาวันไปประท้วง บูดาย่าผู้ตัดสินแต่ว่ายืนยันครับยืนยันคำตัดสิน สหรัฐนำครับสิบเอ็ดต่อสิบ ไม่เป็นไรครับเราได้บุก
เสียดายครับ
อ้าวเขาให้เลยครับคือไม่ได้ตั้งใจให้เขาเสิร์ฟออกเอง
สิบเอ็ดเท่ากันครับ
คลาสนะครับเสิร์ฟออกข้างไป ต้องชื่นชมกองเชียร์ของไทยนะครับก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเที่ยงครับอ้าวเปิดบอลแรกไม่ดี เคาะข้ามนุสราเลือกครับเลือกให้ หยอดมาเขาขยับไปรองได้ ขึ้นตี
โอ้โหเสียดายครับเสียดายครับแม่
ไม่ให้เสียง โอ้โหมาริกาก็รู้ตัวถ้าปล่อยดีกว่าแต่ว่าเล่นด้วยมือเดียวอะครับ
โอ้ ครับ โอ้โหแล้วมือซ้ายครับไม่ถนัดนะครับ
คือ
ดูภาพช้าทีครับเนี่ยครับเนี่ยครับโอ้โห
นั่นแหละครับ มีรอง นุสรานี่ครับเสียดายนะครับอาการเสียดายของมาริกา คือแต่ว่าบอลบังคับมาครับมาถึงตัวผ่านหน้า
มาถึงตัวต้องเล่นเอาครับเล่นลูกเร็วครับ เอาครับตอนนี้มันอยู่ที่ว่าโมเมนตัมจะอยู่ที่ใครล่ะครับ สิบสองเท่ากันครับ
มาริกาเซิร์ฟ เสิร์ฟแน่นอนมากครับ แจ็คสัน
โอ้โหใช้ความสูงครับแจ็คสัน เมตรแปดสิบแปดนี่ตบสบายเลยนะครับ
เป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับอายุ ยี่สิบ สอง ปีนะครับ ยี่สิบสองย่างย่างยี่สิบสามนะครับแจ็คสัน ไหลหลังให้ตี ยังรองได้ตั้งตั้งพอดีเลยครับ นี่แหละครับโอ้โหพอดีแล้วเขาตีไม่แรงครับลิชแมน
โอ้โห เข้า เข้าจุดเกรงใจนะครับอยู่สองคน ดูภาพช้าอีกทีครับนี่ครับตีไม่แรงแต่ว่ามันเป็นช่องว่างสองคนครับขยับทั้งคู่แต่ไม่มีใครรับครับ
คุณยายบอกว่าเราตามสองคะแนนเป็นครั้งแรกในแมตช์นะครับ
อืม
นี่เป็นการตามสองคะแนนครั้งแรกของทีมไทยครับ แจ็คสันเซิร์ฟ
ออกครับออกมานี่
ออก นี่ขนาดเสิร์ฟทะแยงแล้วนะครับพื้นที่ลงเยอะแต่ยังออกเลยนะครับ
อ่า
สิบสี่คือฟอร์เซตนะครับ
เอาลงไปครับเมตรเก้าสิบเอ็ดนะครับคนนี้
สิบสามต่อสิบสี่ กลาสตั้ง ให้อีกครั้งครับบอลหลังบ้าง
โอ้โห
ว่า
ฟอร์เซตนี่เมตรเก้าสิบเอ็ดนะครับตบงี้จะไปรับไงครับ สูงจริงๆครับดูอีกครั้งครับนี่ครับ พ้นเน็ตเยอะเลยนะครับลูกมันมุดลงเลยครับโอ้โห
แล้วแค่คนเดียวนี่สองคนยังเอาไม่อยู่นี่คนเดียวอนุมาครับ
ขึ้นบล็อกไม่ทันครับ
ตบแบบบิดมือหนีบล็อกด้วยนะครับเซิร์ฟครับฟอร์เซต สิบห้าต่อสิบสาม อิสราให้อนุมาโอ้โห
โอ้โหเขาบล็อกพอดีครับใช้ความสูงนะครับ
สิบหกต่อสิบสามครับสหรัฐนำพักกันนาทีเดียวครับ ลูกบอลนี่ในสนามจะต้องมีสามลูกนะครับเวลาแข่ง เสิร์ฟหยอดนี่ครับโอ้โห
โอ้โหสวยมากครับสวยมากครับโอ้
มาเล่นทีเผลอเลยนะครับว่าน้ำหนักสุดยอดครับมือช่างทองครับปลื้มจิตเพราะแรงกว่านี้เขารับได้เบากว่านี้ติดเน็ตครับไม่ไม่ข้ามดูครับ
โห ต้องให้พอดีจริงๆครับเนี่ยครับมันมุดลงเลยนะครับโอ้โห
โอ้โห
เก็บไม่ทันครับริชแมนเมตรแปดสิบห้าในก้มไม่ค่อยจะลงครับหายทีครับมา
อีกแล้วครับแต่เขามารองมาดักไปแล้วแล้วไหลมาด้วยยังอยู่
เอายังอยู่ครับ
โอ้โห
ต้องแก้ไขครับโอ้โหยังดีครับยังดีครับ
ครับ โอ้โห ว่าใช้พลังเยอะนะครับลูกนี้แล้วโดนเอาออกออกครับโอ้โห
โอ้โหออกครับออกครับโอ้โห
ออกแม่รีบวิ่งลุกขึ้นมาวิ่งไปดีใจครับโอ้โหเดี๋ยวดูนะครับ ทัดดาว ขอเวลานอกเลยครับโอ้ คิดว่าวิ่งไปไหนวิ่งไปดีใจครับ
นุสลาครับ
สิบหกเท่ากัน คิราเล่ขอเวลานอกครับโค้ชทีมสหรัฐ ก็แข่งมาห้าครั้งในสหรัฐไม่เคยเป็นแชมป์นะครับรายการนี้
ใช่
ห้าครั้งห้าชาติครับ ครั้งแรกคิวบารัสเซียจีนนะครับบราซิลเมื่อปี สองพันห้า และอิตาลี ครั้งนี้มีโอกาส ที่บราซิลจะได้แชมป์สมัยที่สองเป็นทีมแรกนะครับ ก็เหลือแค่ บราซิลกับรัสเซียเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้เป็นแชมป์ แต่ว่าคะแนนของรัสเซียตอนนี้มีอยู่สี่นะครับตามหลังบราซิลถึงห้า โอกาสสูงครับบราซิลที่จะเป็นแชมป์สมัยที่สอง
ก็มีญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเผื่อพยายามเก็บคะแนนขึ้นมาไล่หน่อยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นตอนนี้มีหกคะแนนนะครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้เจอบราซิลนะครับวันนัดสุดท้ายเจอบราซิล
เจอบราซิลนัดสุดท้ายเหมือนตัดกันไปเพราะญี่ปุ่นพรุ่งนี้เจอกับโดมินิกันนะครับวันนี้นะครับเจอโดมินิกัน
เอาครับดูเสมอกันสิบหกต่อสิบหก อ้าวแก้แล้วครับโอกาสของเราเลือกให้ลอยตัวขึ้นไปโอ้โห มาตกลงลูกนี้ครับทัดดาวต่อหน้าต่อตากีราลี่ครับยืนนิ่งเลยนะครับ โอ้บอลรับบอลแรกด้วยนะครับทัดดาวแล้วอ้อมไปตีครับโอ้โห นี่นุสราต้องคำครับสาวราชบุรีมือเซต ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งของโลกนะครับ หยอดอีกแล้วครับ ดักได้ วิ่งมาตั้งให้ตี
ว่าเก็บไม่ทันครับลูกนี้
คือพอทัชแล้วเปลี่ยนทางนะครับ
ว่า วิลาวันกับตันกิฟก็พุ่งไปแล้วครับเก็บไม่ทัน
สิบเจ็ดเท่ากันแต่ว่าเรา จะบอกว่าได้เปรียบเล็กน้อยนะครับเพราะจะได้บุกแล้วก็ขึ้นนำนะครับแต่บุกแล้วต้องได้แต้ม ริชแมนเซิร์ฟ นุสราให้มาตรงกลางเลยครับโอ้โห
เอาละครับลูกนี้ตบ หลอกดีนะครับหลอกดีนะครับ
นี่ครับเอาลงมาก็หลบบล็อกของเขาไปตีตรงกลางนะครับเขาจะตามนี่ครับไปอยู่ตรงกลางนี่ครับย่องไปแล้ว
อืม เนี่ยครับ ทัดดาววิ่งอ้อมไปทางนู้นทำให้เขาระวังนะครับไปบล็อกทางนู้น
วันนี้เราหลากหลายมากครับ หลังเล่นจังหวะสองโอ้โห
เอาได้แต้มครับ
มาเสียงวิลวันตะโกนว่าหยอดเลยนะครับ
วันนาพุ่งไม่ทันนะครับ
เพราะว่าเปิดบอลแรกมาน้ำหนักให้กลาสได้เล่นจังหวะสองได้
โอ้โหเขาส่งฮิวนะครับเมตรเก้าสิบสามลงมาครับ
นี่ลงมาเพื่อเสิร์ฟนะครับคือ
อืม
ลงมา เสิร์ฟนะครับฮิล แล้วก็จะอยู่แดนหลัง นุสราให้ตรงกลางไม่เคยอ้าว
อ่าโอ้โหยังอยู่อีกครับ
มาคราวนี้รองได้แต่ก็ฟรีบอลครับอีกครั้งหนึ่งเลือกเล่นบอลไหนครับบอลเร็ว
อ้าวมาเหนียวจริงครับ
โอ้โหเหนียว หยอด ยังอยู่ตั้งขึ้นมาต้องแก้ครับแก้ตีแก้ข้ามไป โอกาสของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งไหลมาแล้วครับแจ็คสันเราบล็อกได้ ตั้งให้เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนทางเร็ว
โอ้โห รับแล้วแต่ไม่อยู่นะครับแม่
ขนาดไหล
อืม
มาที่แจ็คสันเราบล็อกได้แต่ว่าหัวเสาซ้าย ก็ได้แต้ม นี่เขาเสิร์ฟนะครับแล้วได้แต้ม
แต้มสำคัญครับ
สิบ สิบเก้าต่อสิบแปดครับ อุสราให้ตามน้ำโมโอ้ยออก
ออกครับแม่เสียดายครับ
สงสัยต้องขอเวลานอกครับขอเวลานอก
พักไว้ก่อนครับพักไว้ก่อนครับ ลูกนี้
อือหือ ไม่เป็นไรครับ
ทัดดาวเล่นเร็วนะครับแต่ว่าตบออกไปนิดครับ
ก็ขอเวลานอกเพื่อแก้เกมแล้วก็หยุดเกมของทีมสหรัฐด้วยนะครับโค้ชเกียรติพงศ์ สหรัฐเป็นรองแชมป์เมื่อปี สองพันห้า นะครับนั่นเป็นผลงานที่ดีที่สุดของรายการนี้
แพ้บราซิลนะครับ
ตามอยู่สองคะแนนนะครับ ยี่สิบต่อสิบแปดครับสหรัฐนำสองคะแนนได้เซิร์ฟด้วยฮิล อยู่ที่เปิดบอลแรกวันนี้เราถือว่าทำได้ดีทุกอย่างนะครับ นั่นแหละครับนี่ก็ดี มาริกา
เป็นแต้มของเรานะครับ
ลงไปเสิร์ฟนะครับออรุมา
เอาวันนาลงมาแล้วครับนี่ครับลงไปเสิร์ฟอย่างเดียวจริงๆครับเสิร์ฟแล้วก็ออกนะครับสำหรับฮิลครับ
พาวลินี่ ก็ออกนี่พาวลินี่ออกนะครับฮิลออก เอาลิเบโรลงไปเลยครับคือเปลี่ยนกันออกแล้วก็ลิเบโรลงนะครับนั่นครับลิเบโรลงไปแล้ว บันวาดนะครับ โอ้แก้
เอาละครับแก้ไปก่อนครับ โอ้โหแรงไปนิดครับ เสียดายครับแม่ นุสลาก็ไปเก็บแล้วครับเก็บไม่ได้
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
ดูครับ อนุมาพุ่งไปแล้วนะครับ นี่ครับ แก้ไขสถานการณ์
โอ้ต้องขยับไปตั้งครับให้ วิรวัน
เอาละครับตบลูกนี้
ตีแบบสะบัด
ทะลุบล็อกเลยนะครับ
สะบัดข้อมือนะครับแล้วเหมือนกับหันข้างนะครับหันข้างให้คู่ต่อสู้ เอาครับเปลี่ยนเอาถาประภัยพันธ์ลงมาเสิร์ฟเหมือนกันครับ ถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับสาวขอนแก่น
สูงเมตรหกสิบแปดเองนะครับแต่กระโดดสูงมากครับคนนี้
ด้านหลังสุดเส้นนะครับเส้นข้างนั้นเสิร์ฟได้หมดครับตรงไหนก็ได้ คลาสให้ตี ร้องได้เอ้าปลื้มจิตไม่ทัน
โอ้โห มันข้ามไปนะครับ แจ็คสันเลยตบกลับมาเลยครับ
สหรัฐนำยี่สิบสองต่อยี่สิบ อืมเสิร์ฟเสร็จโอ้วันนี้เสิร์ฟเสียกันน้อยนะครับทั้งสองทีม
ไทยเปลี่ยนตัวบ้างครับ
เอาพรพันธ์เกิดปราดครับมือเซตสำรองลงมาครับอยู่แถวหน้านี่บล็อกได้นะครับพรพันธ์เกิดปราด มือเซตแทนมือเซตนะครับแทนนุสรา บล็อกอ้าวโอ้โหเป็นปลื้มจิตบล็อกได้ครับ
เอาละครับเอาละครับ
ปลื้มจิตบล็อกได้นะครับพรพันธ์ที่ลงไปเพราะสูงกว่านะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนและเป็นมือเซตที่บล็อกได้ดีครับ โอ้โห
ช่วยได้นะครับโอ้เขาต้องขอเวลานอกเหมือนกันครับ
เป็นคะแนนสำคัญที่เราตามทันนะครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง คือวันนี้ ถ้าจะมีแค่สามเซตนี่หมายถึงว่าเราชนะสามเซตรวดแต่ว่าถ้าสหรัฐจะชนะนี่ต้องมีอย่างน้อยสี่เซตนะครับ เรานี่ชนะสาม สี่ ห้าเซตเล่นได้หมดเลยนะครับ
ดูภาพช้าครับปลื้มจิตบล็อกด้วยมือขวานะครับมาดีใจครับ โอ้โหแต่สลัดจริงๆนี่สูงทุกคนนะครับได้เปรียบนะครับ ฟอร์เซตนะครับที่ตบเมื่อกี้จะโดนบล็อกครับเมตรเก้าสิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบสองเท่ากันครับ เสิร์ฟดีกลาสขยับไปตั้งให้หัวเสาเอาแล้วครับรองได้โอ้โหแต่ว่าล้น
โอ้โหล้นไปนิดครับ
กลาสตั้งอีกครั้งหนึ่งบอลหลังยอด ว่าเขาหยอดน้ำหนักดีมากครับ
ฟอร์เซตนะครับเป็นผู้หยอดดูภาพช้าครับ เนี่ยเราลองไม่ทันนะครับมา โอ้โห พุ่งไปแล้วนะครับวันนา เก็บไม่ทันครับ เอาละครับ นุสลากลับมาแล้วครับ
แจ็คสันเซิร์ฟ ตั้งบอลเร็วโอ้โห
นี่ จะจะเลยครับ
ว่า เนียนมากครับแต้มนี้ต้องบอกว่าเนียนตั้งแต่เปิดเซตแล้วก็ตบนะครับ
ดูภาพช้าทีครับ ตั้งไปฟับ เร็วจริงๆครับเร็วจริงๆ ปลื้มจิตตบลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้เขาตบฝังเลยครับต้องยอมครับ
ลงบริเวณบริเวณเส้นสามเมตรเลยนะครับอยู่แดนหน้าเลยครับตบลูกนี้
เมตรเก้าสิบสามครับ
ครับเปลี่ยนเอาฮักลุนลงมาครับ โอ้นี่ใช้ผู้เล่นเกือบจะครบทุกคนเลยนะครับนี่ครับฮักลุนจะลงไปเสิร์ฟแต่ว่าเราชิงขอเวลานอกเพราะว่าสหรัฐได้ set point นะครับ ฮักลุนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะครับยี่สิบสี่ปีครับ set point อยู่นะครับ มีโอกาส deuce ถ้าเรารับ บอลแรกดีแล้วก็ได้บุก วันนี้ deuce สู้กับญี่ปุ่น ถึง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ Set point ของสหรัฐนะครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม ฮักลุนเซิร์ฟครับเปิดได้หลอกแล้วตีโอ้โห deuce ยี่สิบสี่เท่ากันครับ นี่เป็นการเล่นในช่วง deuce ครั้งที่สองของทีมไทยเมื่อวานนี้กับญี่ปุ่น เปลี่ยนถาประภัยพันธ์ออกครับ ทัดดาวลง เอาคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามไปอยู่แดนหน้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดออกไป ฮักลุนออกด้วยครับของสหรัฐ ต้องแพ้ชนะกันสองคะแนนติดต่อกันนะครับ ฟอร์เซตกลับลงไปนะครับ เอา under ครับกลาส under ยอดโอ้โห
โอ้โหเก็บไม่ทันนะครับเสียดายครับโอ้โห
น่าเสียดายมากครับแต้มนี้
ริชแมนเสิร์ฟครับ
เป็น set point นะครับ ออนุมาเอ้าลงครับลงมาโค้ช
เอา เขาจะยกออกนะครับมา
โค้ชโค้ชคิลารี่
<laughs> ชี้ออกยันเลยครับ
ฟ้องว่าออก พ่วงกับเส้นนะปักธงเลยครับ พ่วงกับเส้นหรือว่าถ้าเป็นวอลเล่นี่เรียก line judge นะครับสราเซิร์ฟ ตั้งให้ตีโอ้โหนี่พอดีคำเลยครับมา
โอ้โห ต้องยอมครับต้องยอม เป็น set point ครั้งที่สามนะครับแต่ว่าสลัดเสิร์ฟเรายังมีโอกาสครับ
เปาลินี่เซิร์ฟ ขยับมาตั้งบอลหลังครับให้ตีโอ้ ยังรองได้ อ่าครับเขาต้องแก้ครับ free ball โอ้โห under สะโด่งเลยครับ ให้อุ้ย
โอ้โหผิดครับผิดจังหวะ
ผิด มาสื่อสารกันผิดครับโอ้โห
โอ้โหแล้วชนกันด้วยหรือเปล่าครับ
เจ็บเลยครับโอ้โห
ทัดดาวกับออนุมาครับ
ยังดีที่จบแล้วนะครับจบก็ได้พักนะครับโอ้โหดูสื่อสาร
โอ้โห
สื่อสารกันผิดครับก็เซตที่สองเป็นของสหรัฐนะครับชนะไทย ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อ